สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาเจอกับสาวนางพาแซ่บไปเด้อมื้อนี้สาวนางสิมาเข้าครัวเฮ็ดอาหารให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อเมนูก็คือลักปิ้งปลาทูตำแจ่วแล้วก็ลวกผักเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลยเด้อจ้า อันนี้ก็ปลาทูเด้อพี่น้องสาวนางสิปิ้งปลาทูตำแจ่วเนาะตำแจ่วแจ่วแห้งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็หมักเพชร อันนี้ก็ผักขมแล้วก็ผักกาดซ้อมหอมป้อมหอมบัวเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้มาเฮากับขั้นตอนปิ้งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะมีหัวผักบัวแดงแล้วก็หมักเพชรผักเทียมเฮาก็ปิ้งสนางว่ายังผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็นางวันใหม่ลูกสาวกกของสาวนางพาแซบเด้อจ้าสบายดีพี่น้องเด้อลูก
สบายดีพี่น้อง
ลุงป้าเอาอา
ลุงป้าเอาอา
อันนี้ก็น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องซื้อหยัง
นอนมิว
อันนี้ก็น้องมิวลูกสาวของสนางพาแซบเดินนี่กับผู้กกอันนี้กับผู้ที่สองนางมิวสบายดีพี่น้องอีกนะลูก
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ค่ะข้าวสื่ออัน
อันนี้ก็เป็นอันนั้นอันร้านของสนางเองลูกป้าเด้อจ้าพี่น้อง อ่าพี่น้องป้าทูเฮากำลังใกล้จะสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮือนครัวสนางกับมืดแน่สนางยังบ่ทันได้ต่อดอกไผ่ใส่เด้อจ้าพี่น้อง ปลาทูเฮาใกล้จะสุกแล้วเฮากับปิ้งผักบัวแล้วก็หอมป้อมถ่าเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮาแก้หัวผักบัวถ่าถ่าปลาสุกเด้อจ้าพี่น้อง แก้หัวผักบัวกับผักเทียมถ่าเด้อจ้า ถ่าปลาทูสุกสาวนางว่ายังผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวนางเฮาก็เฮ็ดคลิปแรก สาวนางก็ยังเฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อดอกจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮาข้างหม้อลวกผักเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็เอาหัว
ตัวน้อยๆเสือเขียวเขียวแห้งตัวกัน
ขิงใส่ ใส่แป้งนัวหน่อยนึงมันจังนัวเด้อจ้าพี่น้องลวกผัก
ที่ดู
แล้วก็ใส่เกลือนำ
เจ้าเดียวที่ดูที่ดู
ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง
นี่มึงก็หนังที่แหละ
ปิ้งปลาทูกระสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้เฮาก็ฮอดขั้นตอนตำแจ่วปลาทูเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมักเผ็ดใส่
อย่าบังไพ่
แล้วก็หัวผักเทียมหัวผักบัวแดงเด้อจ้าพี่น้อง ผักบัวตอนสะนางปิ้งหันปิ้งให้มันหอมเด้อจ้าพี่น้องเด้อผักบัวนี่ค่ะ ตอนห้าสิบตามเราใส่เป็นนัวด้วยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะก็ตามเลยจ้า บัดนี้สะนางก็ตำละเอียดแล้วเนาะบัดนี้สะนางสิใจเนื้อปลาทูลงเด้อจ้าพี่น้อง ปลาทูลงเด้อจ้า สนางกระจายปลาแล้วเดี๋ยวจ้าพี่น้องวันนี้เราก็มาตามกันเลยจ้า วันนี้สนางก็ตักปลาแดกใส่น้อยหนึ่งเด้อจ้าเด้อตักสลายมันเค็มจ้าพี่น้อง นี่ก็ใส่แป้งนัวผงชูรสอีกน้อยหนึ่งจ้า วันนี้ก็เอาผัก สนางตัวสิสนางปิ้งเลยเอาใส่ลงเลยบัดนี้ นี่ค่ะก็มาตำจ้าพี่น้อง เอามาในซีมกันเลยจ้าพี่น้อง
ยุ่มกันหยิบใส่น้ำกับกับน้ำกัน
อืมแซ่บๆพี่น้องเลย
ไม่พูดฉันเลย
แล้วก็ตำได้แล้วก็ตักใส่จานเลยจ้าพี่น้องตำแจ่วปลาทูแห้งเสร็จแล้วจ้าพี่น้องเลย วันนี้หมอนำเฮาก็พดได้ทีเด้อจ้าบัดนี้เฮาก็เอาผักลงเลยเด้อจ้าพี่น้อง
ไม่กินน้ำหันดันน้ำอ่อนหันดัน
ดังหลายโอ้ย
เอาก็ผักลงไปเลย กาดซ้อม กับผักขมเด้อจ้าพี่น้อง นี่ลวกผักค่ะก็เป็นแล้วที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ก็แจ่วปลาทูแห้งอันนี้ก็ลวกผักเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกันเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆได้แจ่วปลาทูเนี่ยมาเด้อมาเด้อ กินได้ไหมลูก ลวกผักก็แซ่บเด้อพี่น้อง กินได้ไหมแซ่บปะลูก แซ่บไปกินเลย ยกเครื่องบ่ แซ่บลูก แซ่บไปกิน โอ้ยฮ้อนพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวกันพี่น้องแซ่บๆแจ่วปลาทูเนี่ย บอกพี่น้องไหม
เอา
กินลูกแกจำปะ
อืม อีมันจะด่าผักพอๆอยู่
หอนบอก หอนกิ๊ คลิปหนึ่งกับซิล่าก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ให้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าฝากติดตามเด้อจ้า พี่น้อง ขอบใจบาย